รองเท้าคุณอยู่ไหน
ถอดไว้ข้างหน้าครับ
คุณถอดรองเท้าไว้ทำไม
ผมกลัวพี่เหม็นครับ
แล้วทำไมต้องหวีผมเรียบ
เขาบอกว่าเว้นลุกไหมน้องเว้นลุกไหมบอกเอาเว้นลุกก็ได้ครับแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับ
คุณใส่เสื้อกลับด้านคุณ
ใช่ครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ชีเริ่มเครียดแล้ว
พร้อมไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
โค้ชสี่คนใน The Voice คนไหนน่ากลัวที่สุดครับตอบครับ
พี่คิมครับ
คุณแม่คิมค่ะ
น่ากลัวตรงไหน
ตรงหน้าค่ะ คือตอนที่คุณแม่แต่งหน้าแล้วอะ องค์ลงมากสวยมากใช่
องค์ลง อ่ะตอนไม่แต่งล่ะ
อาม่าสไตล์มากเลยค่ะ
ตอบครับ
พี่โจครับ
พี่โจ้
ทำไมต้องเป็นพี่โจครับ
เขานิ่งมากเลยค่ะจับทางไม่ถูกว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรอยู่
โค้ชคนไหนในสี่คนนี้เป็นสเปคของเราเลย
อุ้ย
เร็วครับ
พี่โจ้แล้วกันค่ะพี่โจ้ซีซั่นนี้ต้องยอมพี่โจ้ค่ะพี่โจ้หล่อมากจริง
พี่สิงโตครับ
ตรงไหนครับ
เวลาเขาร้องเพลงเขาจะ อย่างเงี้ย
ต้องเป็นพี่คิมนะตอนนี้
พี่คิม
เขาน่ารักอ่ะแล้วก็เขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียด
พี่คิมครับ
ก็คืออยากได้แฟนแบบพี่คิม
ใช่ครับ
ไซส์ขนาดเดียวกับพี่คิมได้ไหมครับ
เล็กลงมาหน่อยครับ
เพื่อนเข้าแข่งขันทุกทีมใครน่ารักโดนใจสวยที่สุดในสายตาเราครับ
ข้าวโพดครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งข้าวโพดเดินมาหานุก
ครับ
แล้วเฮ้ยเราเป็นแฟนกันเถอะ
มันคนละชั้นกันครับเขาคือนางฟ้าครับ
อ๋อคุณคือ
หมาวัดครับ
นุก เขาตลกค่ะไม่เคยเงียบเลยยกเว้นหลับกับกินเราชอบล้อฉี่เรื่องฟันอะตลอดทั้งวัน
ยก
ฟันเขาเหยินครับ <laughs> เวลาผมอยู่ใกล้ๆเขาผมจะเฮ้ยน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากร้องเพลงคู่กับใครมากที่สุดในศิลปินบนโลกนี้
พี่ซันนี่ ไม่ใช่ซันนี่ยูโฟ ลมพัดตึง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 
อยากร้องเพลงกับพี่ป๊าครับ
นก
นุกก็เลือกคุณคุณก็เลือกนุกคุณก็คุณสองคนน่าจะร้องเพลงอะไรด้วยกันได้ดีครับ
เธอจะมีใจหรือเปล่า
ขอให้ทุกมีความสุขของคู่กันนะ ถ้ามนุษย์ไม่ได้ใช้ปากร้องเพลงต้องใช้ส่วนอื่นร้องเพลงคือส่วนไหนครับ
ข้อศอก
หน่อยแน่ลองใช้ข้อศอกร้องเพลงให้ดูหน่อย
ใจ
ไหนลองใช้ใจร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิครับ
<laughs> ไม่ได้
นี่ร้องอยู่ไหมเนี่ย
ยัง
อ๋อยังสาม
มือมันครับ
มือร้องยังไงอะ
ไม่มา
เคยมีคนมาจีบฉีไหมครับ
น้อยมาก
ไม่ไม่ค่อยจริงๆ
จริงเหรอมุกไหนที่เขามาจีบแล้วรู้สึกโอ้โหไม่ผ่านมากอะ
น่ารักจังเลยมีแฟนแล้วยังชีก็แบบอะไร
คือไม่ชอบผู้ชายที่โซเชียลจัดๆอ่ะ
หมายถึงว่าชอบอัพนู่นอัพนี่
อ่าตื่นเช้ามาแบบ morning ครับ ทานข้าวกันไหมครับอะไรเงี้ย
มันมันพูดได้ไหม
พูดได้
ถ้าไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่
ถึงผมจะเล็กแต่ผมก็มีเซ็กที่ยิ่งใหญ่ครับพี่
ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกคุณจะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้ายไม่ใช่อยู่กับครอบครัวนะหนึ่งสองสาม
ไปปั่นจักรยานพอเราปั่นไปตามทางอย่างเงี้ยมันอาจจะแตกข้างหน้าเราอาจจะได้เป็นคนหนึ่งที่เห็นตอนมันแตกอยู่
อ่า
ก่อนเราจะตายไป
อ่าอ่า
เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ
เอา
ตอบเลย
ซื้อกาวพี่ซื้อกาว
ที่ก็ทำอะไรอ่ะ
มาต่อโลกพี่ติด
คุณเฟี้ยวมากอ่ะ
ธรรมดาเพื่อนๆก็บอก
ให้โพสท่าถ่ายรูปตอนนี้เริ่ม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้ครับ
คุณสามารถติดตามกิจกรรมดีๆ และคลิปสนุกๆ ได้ที่ Facebook และ YouTube The Voice Thailand และอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะ